ทำให้น้องเชอร์เบตใหม่นะครับอันเมื่อกี้มันไม่เกาะนะมันต้องติดน้ำหน่อยนะครับน้ำตาลมันถึงจะเกาะนะ นี่พี่เขาเทไปแล้ว นี่มาแล้ว
Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่สยามพารากอนนะครับวันนี้ก็พาเด็กๆเข้ามาถ่ายรูปนะ ก็อย่างที่เห็นเลยนะว่ามันจะถ่ายค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าคนเยอะเนาะมันก็ไม่ส่วนตัวเท่าไหร่ก็ต้องหามุมสวยๆถ่ายนะ ตอนนี้ออมเล็ตกับเชอร์เบตไปไหนเนี่ยเดี๋ยวพ่อไปตามหาออมเล็ตกับเชอร์เบตก่อนนะอ้าวเจอแล้ว สวัสดีค่ะเชอร์เบต สวัสดีค่ะออมเล็ตระวังตกน้ำนะอันนี้เด็กๆก็ ไม่มีปลาหรอกลูกมาถ่ายรูปให้แม่อุ๊ก่อนนะ ออมเล็ตวันนี้วันคริสต์มาสนะพาเป็นต้นคริสต์มาสหน่อยได้ไหม ทำไมนั่งเซ็งอย่างนี้ล่ะปะไปดูไฟกันเร็ว พาพาพาเพื่อนๆไปดูไฟสวยก่อนเร็วไป เด็กๆก็กำลังจะพาเราไปที่ต้นคริสต์มาสสีขาวหน้าลานที่สยามพารากอนนะครับ วันนี้อากาศดีนะอากาศดีหรือเปล่าแม่แต่เหมือนฝนจะตกนะเนี่ย <laughs> ฝนจะตกหรือเปล่าเนี่ยมืดครึ้มเลย นี่เด็กๆก็พามาเปิดหูเปิดตานะครับมาอย่างนี้ก็อย่าลืมใส่แมสกันด้วยนะ โอ้สวยมากเลย ก็พา เด็กๆเขาได้มาเปิดหูเปิดตาในเมืองมากนะครับผมนี่นี่ก็คือต้น Christmas สีขาวนี่เองสวยมากเลยมาดูอากาศดิ อากาศน่ากลัวมากเลยเมฆครึ้มเลย จะต้องหนีเข้าห้างแล้วเนี่ยเดี๋ยวให้เด็กๆเขาถ่ายรูปกันแป๊บนึงนะครับ ตรงนี้มีเด็กๆเขาร้องเพลงด้วยนะ แต่พ่อเอ็มมากลัวอย่างเดียวว่าฝนมันจะตกหรือเปล่านะ โอ้ตรงนี้มีน้ำพุด้วย ระวังเปียกนะระวังเปียกนะนี่โอ้ อาเชเบนมานี่เร็ว จับมือเร็วเดี๋ยวเปียกเดี๋ยวเปียก เออน่ารักมากเลยนะครับ เชเบตชอบไหมชอบไหมตบมือหน่อยเร็ว ตบมือเร็วนะเต้นด้วยเต้นด้วย วันนี้น้องเชเบตแต่งตัวเป็นแซนตี้นะดูสิน่ารักมากเลย อ่าสวยเต้นหน่อยเต้นหน่อย เฮ้ยเราเข้ามาตรงนี้เชเบตเราเข้าไปตรงนี้กันเร็วเข้าไปเร็ว ไปเข้าไปดิเข้าไปดิเข้าไปอุโมงค์เร็ว ไปเข้าไปเร็ว ไปเข้าไปเลย นี่ สวยมากเลยครับ นี่น้องเชเบตเข้ามาแล้วนะ ข้างหน้านี้ก็จะมี เป็นลานอะไรไม่รู้นะครับเดี๋ยวเพื่อนจะพาเข้าไปดูนะ นี่ครับตอนนี้ออมเล็ตเขาอยากกินสายไหมนะสายไหมเขาดาวที่เขาแจกฟรีนะครับนี่ นี่ แต่ว่าออมเล็ตก็ต้องต่อแถวนะใครอยากได้ก็ต้องต่อแถวนะอ่ะเชอร์เบตออมเล็ตต่อแถวก่อนเลยลูก ต่อแถวนะไหนดูตรงนี้อะไรแม่อุ ตรงนี้มีของเล่นเหรอเป็นเหมือนสนามเด็กเล่นเลยนะ แม่อุลองขึ้นไปส่องกล้องไหม แม่อุขึ้นไปส่องกล้องหน่อยนะ แม่อุขึ้นไปส่องกล้องนี้หน่อยดิ ไอ้ลองส่องกล้องดิแม่อุ อ่าดูแม่อุขึ้นไปส่องกล้องละ ฮัลโหล <laughs> อ่า โอ้ตรงนู้นมีมัดคอร์ดต้น Christmas ด้วยนะครับ แต่เขาเดินอยู่นั่นนะมัดคอร์ดต้น Christmas นี่แล้วก็มีชิงช้าสวรรค์ให้เด็กๆเล่นด้วยเอ้ยเขาเรียกว่าม้ากระดก เพิ่มพูดผิดนะนี่เขาเรียกว่าม้าโยกนะครับ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นลานหน้าสยามพารากอนนะครับ นี่ตรงนี้เขาแจกลูกโป่งเด็กด้วยเดี๋ยวให้เด็กๆเขามาต่อแถวรับนะครับนี่เห็นไหม นี่เขาทำลูกโป่งแจกเด็กด้วย โอ้แจ่มเลยอะ่ะ เดี๋ยวมาต่อแถวครับเดี๋ยวให้เด็กๆเขาเอาใส่ไหมก่อนนะ เขาแจกฟรีเลยแล้วตรงนั้นก็มีชิงช้าด้วยนะเพื่อนๆนี่ชิงช้าเห็นไหม เด็กก็มารอคอยกันจนได้ถึงเวลานะครับ นี่เอาสีอะไรมองไว้เลยเอาสีอะไรมองไว้เร็วอ๋อเชอร์เบตเอาสีฟ้าออมเล็ตเอาสีอะไรคะ ออมเล็ตเอาสีชมพูโบตันเอาสีอะไรคะ โบตันเอาสีม่วงโอเค โอเคได้เลยเดี๋ยวบอกพี่เขานะครับเขาทำให้ฟรีแจกเด็กนะครับนี่ทำให้น้องเชอร์เบตใหม่นะครับอันเมื่อกี้มันไม่เกาะนะมันต้องติดน้ำหน่อยนะครับน้ำตาลมันถึงจะเกาะนะ นี่พี่เขาเทไปแล้ว นี่มาแล้ว โอ้ยสวยมากเลย โอ้ว้าว น้องเชอร์เบตทำยังไงคะทำยังไงคะอ่า ว่ายสวยว่ายสวยไปหามาม่าก่อนไปหามาม่านู่นเร็ว ตามมาม่าอยู่นี่เร็วอ่า อ่าเหลือโบตันกับออมเล็ตนะครับ อ่ามาแล้วของออมเล็ตอันสีเขียวนะ อ่าน้องเขาบอกอร่อยมากนะฮะเขามาขอบคุณด้วยนะ ของออมเล็ตสีเขียว ว้าว ได้แล้ว บรรยากาศดีมากเลยนะครับก็ใส่แมสกันทุกคนนะออมเล็ตออมเล็ตคะ อ่าโบตันสีอะไรครับโบตันโบตันสีม่วงนะ นี่เทไปแล้วสีม่วง purple purple โอ้ของโบตันกำลังได้แล้วของโบตันได้แล้ว อ่าสีม่วงของโบตันได้แล้วนะครับ อ่าโบตันอ่าปาลงมาลูกปา ไปหาที่นั่งกินกันเร็ว แล้วเด็กๆก็ได้ขนมสายไหมกันครบทุกคนเลยนะครับผมนี่แล้วตรงนี้เขามีแจกลูกโป่งนะแต่ต้องรอคิวนานมากเลยนะ เจอ เอฟ ซี นะครับเอาเลยยิ้มหวานหน่อยเลย อ่า นี่ก็คือบรรยากาศที่สยามพารากอนนะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสพาเด็กๆเขามาเปิดหูเปิดตานะแล้วก็เจอน้อง เอฟ ซี น่ารักมากเลยนะครับอยู่อนุบาลหนึ่งนะก็ขอบคุณที่เข้ามาทักทายนะครับออมเล็ตปิดแมสลูกเล่นไม่ได้หรอกลูกเดี๋ยวค่อยไปเล่นที่บ้านนะอันนี้ของพี่คนโตเขาโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพ่อเอ็มไปแล้วเดี๋ยวพาเด็กๆเข้าไปในห้างก่อนเพราะว่าค่อนข้างวุ่นวายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะสุขสันต์วันคริสต์มาสนะคะออมเล็ตไปแล้วสวัสดีค่ะบ๊ายบาย เชเวตบ๊ายบาย บ๊ายบายนะครับมีความสุขมากๆนะครับวันคริสต์มาสไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย